มื้อนี้มากางเต็นท์พี่น้องอ่ะสวัสดีทุกมองทุกบอนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดมลูกดก official คือเก่า มื้อนี้มากางเต็นท์ผมพาเดี๋ยวมากางเต็นท์เสื้องานบุญงานทานละ ถ้าเป็นบุญเป็นงานกันละจะมาซอยเดียวแบบนี้ละอันนี้เป็น เอ่อเป็นประเพณีของพี่น้องชาวกุดว่า งานเป็นบุญเป็นงานก็จะมาซอยเดียว ห่อแห้งซอยเดียว กลางตกกลางเต็นท์ไปหมดนั้นล่ะ เมื่อก่อนนี้ก็ไปหาอยู่หากินหาปลาไปท่านแล้ว
เขาไม่ได้คอยได้งานได้ออกต่อ มันจนมาเขาไปเทศบาล ข้างนี่ เอาตีนไหม
แค่มีพ่อก็ไปยืมพุละองค์การบริหารส่วนตำบลหน้าไข่ เพราะงานมันพร้อมเดียวหลายมอง
ของหน้าใครเนี่ย
อันนี้ของหน้าไข่ เพราะว่าเงิน มันมีพ่อไซ อึ๊บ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 ไม่เอาเข้าไปหานี้เจ้า เดี๋ยวเอาจะเออเอา อ่า โอ้เต็นท์ยังใหม่ๆอยู่เนาะนี่เนาะ
คนคอยไปยืม
เต็นท์อบต
ไม่เคยเห็น รู้แล้วนะแน่เนาะ
เออนี่ พามันยังเป็นอยู่ ว่าอยู่ในนอนอยู่เลยเหรอเฮาหมุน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 เออเนี่ยเป็นเน็กหลาย เน็กหลายเลยเลย
เจ้าหน่วยนี่ไม่รู้ปูน
หมุนบอก ไม่นอนกันเนาะ เอาไว้เนี้ยไปรับประทานมัดนี่นะ เอาเอเธอร์ไม่เจอ เขาออกไม่ทัน
ธรรมดามันได้มันเป็นอีแบบหนึ่งนี่เนาะ
เออแบบวงกลมเลย
ธรรมดาแต่ว่าแต่ว่ากลางเนี้ยแบบนั้นนะอันนี้เนี่ยสบายก็เดียวเด้
เต็นท์ห้าดูเขาเลยมิเตอร์
เสื้อไอ้แบบนี้น่ะสบายกว่าหัวปรุงงับยัดเลย อันแบบได้สอดเฮาซะนี่โอ้
งัดเดี๋ยวหนู
แหนงัดเดี๋ยว
แล้วก็เปิงเล็กอีกพร้อมผู้เอ็ด
มันแข็งมันมีแดดมื้อนี้นะ มันมีแดดมันเลยมีอ่อน เป็นต่ำเป็น เป็นยานลม เป็นสูงยานลมลมแห้งๆอยู่ มาพีโพดได้นี่นะ
ไปดึงพุ้น
ต้องดึงคุณลงนี้ เอาละเอาละ เอายกยกยก
ยกเลย
ไปทางหุ่นดิ เติมขึ้นในพยกอยู่ อ่ะยกไปติดเดียว ยกไปติดเดียวผู้ บ่ ผู้จ้องเสื้อลักหัวอกมาเคียบลำนี้แล้ว
ว้าวพูดลอยไว้ได้เอา
บ้านเลย มากับโยงรถสองตัวเลย มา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 ตัวนี้ตัวนี้เออ ตัวนี้ตัวนี้นี่
ขึ้นก้อนได้เปรียบว่ะ ขึ้นก้อนได้เปรียบเด้
นั่นเขาขึ้นแล้ว
ขึ้นก้อนได้เปรียบเอาขาใส่ขาใส่ ขาใส่ ขาใส่
เขาเลยเจียวมันเลย
โอ้ เอาก้อนได้เปรียบตัวนี้ไหมเนาะ โอ้ปัดโทปัดโท
ต้องหาผู้เสียเนี่ย ดึงมันก็ไม่ไปหรอกมันก็ไป ดึงแล้ว
อืม
ไม่ให้กันผู้เบาเนาะ
พอ
ผู้เฒ่า
ยกเอายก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 
ออกโรงเรียนมา
ยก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 เอาหามาหามาหามา
ฮ่าฮ่าฮ่า
หามาหามา
ท่านใด
ฉันได้หาอยู่ทั้งผีน่ะ
เดี๋ยวยาว
เอาไอ้หานะ
หน้าเขาเหยียบอยู่พ่อจะสองขานี่ก็พ่อแห้งแหละที่เอามาสามขา ซบซื้ออยู่บ่ได้ เออยุบซอยอยู่บ่
แมนอยู่แมนอยู่แมนอยู่
นี่มือเดียวสิล่ะ
แมนอยู่
น็อตเอาก้อนเขาหมุนน็อตเขาเนี่ย
เขาไม่ได้หมุนหรอกให้เขาผ้าดึงไว้อยู่
อยู่อยู่เบิ่งเบิ่งอยู่ลมแห้ง ข้าวห้อยหนังไก่อันนี้เอาไป ต้มน้ำหอนไปต้มน้ำหอนแล้วก็เอามาซอย บ่าวโดมยังงงอยู่วะว่าเดี๋ยวห้อยไว้เพื่อ โอ้อันนี้แล้วผู้มันย่าเนาะเรือมันแตะ กันมีห้อยไว้ไปหาหญ้าได้ขลุ่นแล้วเนาะ แค่ในว่าเป็นบุญเป็นงานแล้วอยู่เด้อบ้านกุดวานี่นะ เพนเลือก็มาเป็นโซนกูได้พี่น้องเลย เป็นพักยาคาไทยเป็นปูเป็นปลา ไม่ใส่หลายเปลืองอีหลีได้พี่น้องเพราะว่า พี่น้องเบิดบาน มาโม่บุญก็ต้องได้กินได้บนมาบนแมคโครกันบานนี้ อันนี้คือคืออะไรนั้นเตรียมไว้คั้นส้มนี่ เตรียมไว้คั้นส้ม ผัก มาเป็นสวนมาเป็นขั้นรถเลย นี่คู่ไก่คู่ไก่เสื้อพัก เมนูนี้ <laughs> อันนั้นน้ำมันเดือดบุยๆนั่นคือแม้นเอาไว้ทอดปลา <laughs> โอ้เฮอ ได้อยู่บ่ เฮอไปอยู่บ่ กระตันกระตัน ตัน ปัญญอดยอดมะพร้าวเออยายเนี่ยยายกีบ ยายเพิ่นจะซ้อมพักอยู่นี่ อ๋ออ้อไปไว้ตะนอเสียครับ ใส่ใส่แห้งใส่แห้ง เออ โอ้ยผักผักเปลี่ยน นี่ทอดปลานิ่มได้ป่ะเนี่ย ลุงเล่าเอ็ดกินเถอะสู้ สู้พี่น้องกินเบิดบ้านเบิดเมืองแล้วนี่ หาทอดเพื่อนๆเป็นพี่น้องแน่นี่ โคไก่ ฉันได้ยินเสียงเฮียงแล้วคืองานโลดเด้ ได้ยินเสียงเฮียงฟักป๊อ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 กนี่ คือเป็นการเป็นงานโลดคือเป็นบุญเป็นทานโลด เอาซิมแจ้วพี่น้อง
ก้อยไม่ได้อัน
ซิมแจ้วดูเห็นอะไรเลย อืมผมมันมันแล้วแบบนี้
แล้วมีเครื่องเสียบอยู่
ไม่เรื่องกระแทกอยู่บ่
ว้ายกระลำเอาหนึ่งไม่ละถ้วยหรอก
แต่มื้อนั้นเอ็นจินากันยังมีเตอร์เขาโกตายแต่เราไม่ออกนะ
กระทำหาแล้วว่าตัวไหน
จังแล้วเขาโกเคยเจอ
เรื่องกระทำหาก็เห็นแล้วเนาะ
เข้าไปใหญ่ก่อน
กินพร้อมมี กินพร้อมมีอะไร มันมีคือกินคอได้จำกิน
ผ้าเดียวผ้าเดียวไปกินข้าวแล้วจังละไป เอากกมะพร้าวกับกกปามมื้อนี้ คือแม่นเมนูกล้วยบ่ดูเลย
มามันเข้มหมด เอาขึ้นไปดิ เอาขึ้นโน่นอ่อน อันนั้นลงเลยน้ำเปล่าเลย
ปลาเสือจังวะ แล้วผมชวน นี่เรื่องผมชวน เรามีใครบ่
ซิมก่อนเด้อแจ่วนะ ซิมก่อนเด้อแจ่ว
มีจิ้ม
นี่นี่นี่ซิมแจ่วนี่กัน เนี่ยมันเผ็ดแสลนนะ คือส่วนมันไม่แซ่บ ยังบ่เข้าพี่น้อง อ่ะกินข้าวอิ่มแล้วกับพาเดียวไปเอา พวกปาล์มเอายอดปาล์มเด้บาทนี้ พาเดียวไปเอายอดปาล์มมา แกงสุพี่สุน้องกินได้บาทนี้ ฮะ โอ้มาฮอดกกปาล์มแล้วพี่น้องนี่มาฮอดป้าปาล์มแล้ว ปาล์มมีเป็นมะเอามือแกงเอา ยอดมันมือแกงสู้พี่สู้น้องเขากิน ปาล์มมีเป็นมะเป็นอยู่แต่ว่ามันได้บำรุงพิลึกนี่ เป็นมะอยู่ มะอยู่นี่ เป็นมะอยู่นี่
ผู้ผู้มาตัดนี่แน่มันก็ลิ้นงะนี่
ตัดในผู้ เออเคย ตัดผมด้วยนะเคย
พาไปเลยบอก ว่าตัดเอาไปหามันห้านเลยบอก
โอ้ยจะบอก
พี่ว่าพี่ว่าโอ้แล้วตีตับวัวมาผม ว่าแข็งหรอ
คอยฟันไปคอยฟันไป มันไม่ได้หลายแน่น่ะน่ะนี่แม่นแท้มันมาปาดขาผิดทิมนะ เออบุญหรอ
นั่นนี่นะนี่นะ
เดี๋ยวลอกมะพร้าวหามะพร้าวตาเดียว หาของดีเอามะพร้าวตาเดียวกัน
โอ้ย เลยผู้ข้าวมาสามตา
มาฮอดแล้วกับใบ ใบยอดปาล์มเพื่อพี่น้องเฮาเบิ่งได้บัดนี้ อันนี้แหละแกงทุกพี่สู้น้องเฮากิน แต่ว่ามีมีแม้นได้แนวเดียวได้ได้หลายอย่างอยู่แต่ว่านี่แหละ
นั่นน่ะโอ้มันเอ็ดเปลี่ยนเลย
เพื่อเบิ่งสักวัน
ไม่มึงเอาซื้อน้ำกูเอ็นเพราะมันเกิดน้ำหลังนะ
ก็เดือนไปแล้วมันคือว่ากูเกิดอะไร
ไม่กูเกิดคนละพ่อสอกับมึง
กูว่ามันมึงเกิดพร้อมกู
มีนะ
กูไม่ยอมพร้อมมึง
มีแล้วพอพื้นนั่นมีแม่นเกิด
เดี๋ยวออกกองแน่
ไว้กระยาด้วยเออว่าไปชื่อกระยาเออ
มันเจ๊จะได้แบบนั้นแล้วแบบ
เออเขาเดียวเดียวนี้แล้ว
กูจักเหรอว่ามันเอ็ดเปลือกนี้นะกูจะเออ
ลูกพี่กูอดเอา
โอ้ลูกพี่
จะจะข้าวมีเหิงดอก
เอออุ้ยข้าเชื่อเดี๋ยวนี้
มีเหิงดอก
ซี่ซอยเดียวดิแม่ซี่ซอยเดียวเนี่ย
มีหนาเออเออเออน่ะ
อ๋อคืออ่อนแท้นี่ อ่อนแท้นี่
ไอ้กูไม่ได้บอกเฮ้ยทิมได้ดินี่นะกูแก้
ผมผม
โอ้ผมผมครับ
เฮ้ย เขาจะได้ปิดช่องเจ้าเนาะ
ผมไม่ยังว่ะ
โอ้ยภาษาผู้ไทย
เฮ้ยกูกูไม่ได้เลยต้องผม
โอ้ยว่ากูไม่ได้มารยาทอีกแล้วเอาหา
ให้กูผมเนี่ยว่ะ
โอ้ยกูกับบอกผมไม่เป็นเนาะ
พูดหมดละ
เรียบแดงก็ไม่ได้ดิอุ้ย
เจ้าคอยไปโนนอนบัดนี้เอา เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยอันนี้แล้วเขาฮ้องว่าปามกินปาม
ยอดปาล์มยอดปาล์ม
ยอดปามเนี่ยนี่เห็นหรือเปล่ามันเลิกกินไม่ได้กระทิม ปลาเนาะ แข็งแข็งแข็ง เออเอาซ้อยแบบนี้ว่า มึงผู้หาเล่นแบบกู
แล้วไปผู้หญิงเขายังมาไปจับ
เออแมนคือต้อง
เฮ็ดแบบนี้
แล้วมันซับ ไปไปเอามาอีหน่อย
เออเสื้อถุงไหวเหมือนกัน
เสื้อถุงไว้ ไว้เอามาอีไปเอามาเอ็ด
โอ้
เอาคือไม่เอานำ
แซ่บอยู่พี่น้อง
ตัดยอดไป
ชิมมึงแล้ว ชิมมึงแล้วแซ่บอยู่ โอ้นะไว้พบเดี๋ยวคลิปหน้าคลิปนี้ก็นำเสนอซ้ำนี้สักวันเพราะว่าคลิปต่อไปนี้มันก็จะได้เอ็ดหลายอะไรแนวอยู่ แต่ว่ามื้อนี้ก็ พาพี่น้องเฮาเบิ่งซ้ำนี้สักก่อนเนาะ อ่ะ สุดท้ายนี้ก็อยู่ดีมีแห้งทุกคนร่ำรวย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เนี่ย เอาไปไว้